วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว7เซนติเมตร มีเส้นรอบวงยาวประมาณ22เซนติเมตร วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว56เซนติเมตร มีเส้นรอบวงยาวประมาณกี่เซนติเมตรนะคะ ให้ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถามก่อนเลยค่ะโจทย์ถามว่ามีเส้นรอบวงยาวประมาณกี่เซนติเมตรอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามเราต้องตอบคำถามก็คือคำถามนี้นะคะว่ามีเส้นรอบวงยาวประมาณกี่เซนติเมตร สังเกตว่าอันไหนเป็นคำถามก็จะกี่มีกี่อะไรกี่บาทกี่เซนติเมตรกี่อันกี่ชิ้นอย่างเงี้ยนะคะแบบนี้เราเรียกว่าเป็นคำถามในที่นี้คำถามก็คือ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือมีเส้นรอบวงยาวประมาณกี่เซนติเมตรนะคะต่อไป สิ่งที่โจทย์บอกก็คือขีดเส้นใต้สีฟ้าๆนะคะวงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว นะคะวงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวบอกมา2อย่างเห็นไหมคะ ยาว7เซนติเมตรยาว56เซนติเมตรแล้วสิ่งที่เหมือนกับที่โจทย์ถามก็คือมีเส้นรอบวงยาวประมาณ มีเส้นรอบวงยาวประมาณเดี๋ยวเราจะใช้ในการแสดงวิธีทำ นะคะ เราจะใช้ในการแสดงวิธีทำเราต้องรู้ก่อนว่า คู่ไหนเหมือนกันนะคะคู่ที่โจทย์บอกกับคู่ที่โจทย์ถามจะต้องไว้ทางเดียวกัน นะคะ ต่อไปวิธีทำบรรทัดแรกค่ะ วิธีทำบรรทัดแรกให้เขียนสิ่งที่โจทย์บอก ไว้ทางซ้ายแล้วสิ่งที่เหมือนกับที่โจทย์ถามก็คือสีแดงๆให้นำไว้ทางขวา ก็จะเขียนว่า วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว7เซนติเมตรมีเส้นรอบวงยาว22เซนติเมตร นะคะที่จริงต้องเขียนข้อความให้เหมือนกับที่โจทย์ให้มาเลยแต่ว่ามันยาวนะคะแล้วเรามีพื้นที่น้อยเราก็อาจจะย่อความลงมานิดนึงนะคะแต่ก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์เขาบอกมานั่นแหละค่ะ ที่ถูกต้องเขียนให้เหมือนในโจทย์เลยค่ะ ถ้าใครเขียนพอก็เขียนให้เหมือนในโจทย์เลยคือวงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว7เซนติเมตร มีเส้นรอบวงยาวประมาณ22เซนติเมตรที่โจทย์บอกบรรทัดแรกนั่นเลยค่ะ คราวนี้เราจะทำแบบตัวอย่างที่1วิธีที่1นะคะก็คือทำทั้งหมด3บรรทัดตามหลักของบัญญัติไตรยางศ์เลยค่ะ นะคะ นักเรียนดูถ้า ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 7 เส้นรอบวงจะยาว 22 คราวนี้เราต้องเทียบกับ 1 ก่อนนะคะบรรทัดต่อไปเทียบกับ 1 ใส่เครื่องหมายละให้อยู่กึ่งกลางข้อความนะคะ ก็จะอ่านได้ว่าวงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว1เซนติเมตรบรรทัดที่ 2 ต้องเทียบกับ 1 เสมอค่ะ1เซนติเมตรมีเส้นรอบวงยาวเศษ22ส่วน7นะคะ ใช้ขวาส่วนซ้าย7อยู่ทางซ้าย22อยู่ทางขวาขวาส่วนซ้ายก็คือเศษ22ส่วน7เซนติเมตรนะคะ เครื่องหมายละให้อยู่กึ่งกลางของข้อความขนาดของข้อความที่นักเรียนเขียนนะคะ ก็จะอ่านได้ว่า วงกลม มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว1เซนติเมตรมีเส้นรอบวงยาวเศษ22ส่วน7เซนติเมตร นะคะ บรรทัดที่2แล้วต่อไป บรรทัดที่3นะคะ ก็จะได้ว่า วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว56เซนติเมตรมีเส้นรอบวงยาว ถ้า1เซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลาง1เซนติเมตรมีเส้นรอบวงยาวเศษ22ส่วน7เซนติเมตรแล้วถ้ามีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว56เซนติเมตร นะคะเส้นรอบวงต้องยาวเพิ่มมากขึ้นเท่าๆกันหลายๆครั้งก็ต้องทำวิธีคูณนำเศษ22ส่วน7มาคูณด้วย56นะคะเป็นบรรทัดที่3ใส่เครื่องหมายละให้ตรงกับด้านบน เพื่อประหยัดเวลาในการทำและก็การคิดนะคะ ใส่เครื่องหมายละก็คือข้อความอ่าน แบบเดียวกับทางด้านบนลงมานะคะต่อไปเราจะทำการตัดเลข7กับ56โดยใช้สูตรคูณ7นะคะ7คูณ1เป็น7 7คูณ8เป็น56นะคะด้านบนเหลือเศษ22คูณ8ด้านล่างมีส่วนเป็น1นำ22คูณ8เลยค่ะ22คูณ8นะคะ22คูณ8ได้176เซนติเมตร นะคะบรรทัดที่3ก็จะอ่านว่า วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว56เซนติเมตร มีเส้นรอบวงยาว176เซนติเมตร นะคะ วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว56เซนติเมตรมีเส้นรอบวงยาวประมาณ176เซนติเมตร ตอบ 176 เซนติเมตรค่ะ นะคะ แบบฝึกทักษะรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม2ป.6 บทที่ 11 บทประยุกต์ หน้า 91 ข้อ 1 วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 7 เซนติเมตร มีเส้นรอบวงยาวประมาณ 22 เซนติเมตร วงกลมมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 56 เซนติเมตร มีเส้นรอบวงยาวประมาณกี่เซนติเมตร ตอบ 176 เซนติเมตร